มองหน้าทำไมวะ อยู่นี่นะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ช่องนี้มีหนังน่าสะสมให้นักสะสมทุกท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการ และยังเป็นอีกทางเลือกที่จะให้ทุกท่านได้หาหนังดีๆ มาไว้ในคอลเลกชัน ในคลิปนี้ผมมีภาพยนตร์ในปี 1989 และภาพยนตร์ที่ผมแนะนำส่วนใหญ่จะเป็นภาพยนตร์แอคชั่น ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ภาพยนตร์แอคชั่นที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จัก และได้หามาสะสม ได้หามาเก็บไว้ในคอลเลกชันของนักสะสมที่ชอบสะสม ภาพยนตร์แอคชั่นเป็นการส่วนตัว ผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คงเหมาะสำหรับนักสะสมทุกท่านครับ ภาพยนตร์ที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Black Rain หรือชื่อไทยฝนเดือดในปี 1989 ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังรวบรวมนักแสดงและผู้กำกับ คนเขียนบท รวมไปถึงผู้กำกับภาพของภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่แค่เรื่องราวของภาพยนตร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หนังผ่านมา 30 กว่าปีแล้ว แต่เมื่อหยิบมาดูทีไรภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สร้างความบันเทิงให้กับคอหนังแอคชั่นได้เสมอครับ เรื่องราวของนายตำรวจ ที่เขากำลังดำดิ่งลึก เป็นเรื่องราวของนายตำรวจที่กำลังมีคดีติดตัว คดีที่ทำเงินของกลางหาย แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขากับเพื่อนคู่หูได้ไปนั่งดื่มนั่งทานในบาร์แห่งหนึ่ง ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งในร้านอาหารแห่งนี้มีกลุ่มยากุซ่าและมาเฟียในย่านนั้นกำลังรับประทานอาหารและกำลังคุยธุรกิจอะไรกันบางอย่าง และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างแก๊งยากุซ่าก็เป็นหน้าที่ของสองตำรวจคู่หูที่กำลังรับประทานอาหารอยู่ต้องระงับเหตุ เมื่อเขาระงับเหตุได้ เขาก็สามารถจับแก๊งยากุซ่าได้ แต่สิ่งที่หนักไปกว่านั้นก็คือการที่จะนำตัวยากุซ่าไปส่งและฝากขัง นายตำรวจสองคนซึ่งเขาอยู่ในเหตุการณ์ เขาจับยากุซ่าคนนี้ได้ เขาจึงต้องไปอารักขาผู้ร้ายคนนี้เพื่อที่จะให้ถึงที่หมายคือญี่ปุ่น ต้องบอกเลยว่าเมื่อไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องปวดหัวก็เกิดขึ้น ไม่เพียงแค่เขาต้องอารักขา วายร้ายยากุซ่าคนนี้เพื่อให้ถึงญี่ปุ่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็คือวายร้ายคนนี้ได้ลักลอบหนีด้วยการให้เพื่อนยากุซ่าปลอมเป็นตำรวจญี่ปุ่น มาลักพาตัวหนีออกไป เหตุการณ์เลยทำให้สองตำรวจคู่หูจากอเมริกา และร่วมด้วยตำรวจญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนช่วยกันสืบสวนสอบสวนตามจับยากุซ่าวายร้ายคนนี้กลับมาลงโทษและรับโทษให้ได้ โอ้โห ผมดูกี่รอบก็ยังสนุกครับสำหรับเรื่องนี้ บอกเลยว่าล่าข้ามโลกกันเลย จากอเมริกาสู่ญี่ปุ่น แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ยังอัดแน่นไปด้วยการสืบสวน การสอบสวน ทั้งมุมภาพ ฉากแอคชั่นตั้งแต่ฉาก Opening Scene ทุกอย่างครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกท่านที่เป็นคอหนังแอคชั่นในยุค 80 90 ลองกลับไปดู แล้วผมบอกเลยว่าสนุกมากๆ หนังเรื่องนี้อยู่ในใจผมเสมอ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ผมคิดว่า ถ้าผมจะ create งานอะไรสักอย่าง เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่ผมมักจะหยิบแล้วก็เปิดดูตลอดเวลา แล้วก็ดูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าแอคชั่นอาชญากรรม สืบสวนสอบสวน ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เป็นแค่เพียงหนังแอคชั่น แต่ยังรวบรวมยอดฝีมือ ตั้งแต่ ผู้กำกับภาพ ผู้กำกับภาพยนตร์ นักแสดง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สมควรแก่การสะสมยิ่งนักสำหรับคอหนังแอคชั่น ภาพยนตร์เรื่อง Black Rain หรือฝนเดือดในปี 1989 นำแสดงโดยไมเคิล ดักลาส แอนดี้ กาเซีย เคน ทาคาคุระ และร่วมด้วยเคท แคปชอว์ กำกับภาพโดยจานเดบอง ประพันธ์ดนตรีประกอบภาพยนตร์โดยฮันซิมเมอร์ และยังเป็นผลงานกำกับการแสดงโดย ลิลลี่ สกอต เมื่อได้เห็น list รายชื่อ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วผมว่าหลาย ๆ ท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการก็คงไม่พลาดแน่นอน อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาเก็บไว้มาสะสมในคอลเลกชันสำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตข่าวสารของทาง Talk About Movie Channel ดูหนังฟังเพลงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนัง ดูละคร แล้วย้อนมองดูตัวเราเองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีที่รัก แกจำฉันได้ใช่ไหม
Talk About Movie by Samuel.